สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ ใน อี พี ของ การเป็นโค้ชนักฟุตบอลนะครับ วันนี้ จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมเดินทางไปถึงจังหวัดขอนแก่นเตรียมตัวที่จะแข่งฟุตบอลกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ให้ท่านไปติดตามในช่อง ทีมฟุตบอลห้วยยาง เอฟ ซี นะครับ ผมได้ลงคลิปการแข่งขันของเด็กๆไปแล้วครับสำหรับวันนี้ผมจะเดินทางต่อไปเลยแล้วกันครับ ไปดูกันเดินทาง
เดินทางมาถึง
ของ ไหนแล้วตอนนี้ผม
เฮ้ย
ถ่ายตัวเสก
ขอ ขอว่าห่มได้ปะ
อ่ะอีเค้กปากสั่น
หน้าฟันออกปาก
แต่ยุทธรู้ยังว่าได้หลานสะใภ้อีกสองคนมาเนี่ย ในห้องอ่ะ
ผมจะมาเบียดกัน
หนาวจริง
แวบมานะครับเมื่อ
หนาวจริงตอนนี้
จาก เมื่อคืนอยู่ขอนแก่นครับ ตอนนี้ผมแวบมาที่ จังหวัดเลยครับ อำเภออะไรอะ
ดีนะเอาผ้าห่มมา
ปักธมนี่ปักธม
ปักชมครับ
หิวข้าวกินข้าวกันนะ
ปากชมโอ้ มันติดประเทศลาววะนะ
ยิ่งกว่าเจ้าของบ้านอีกตอนนี้
ติดติด
เว้าลาวบ่ล่ะ
ฮะ
เขาเว้าภาษาอะไร
ก็ลาวลาวลาวเลย
ลาว
ไทยเลยเขาเรียก
เลยไทยเลยคล้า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 ยๆลาวสุพรรณเลยเลยอ่ะ
ว่า
ว่าเป็นไทยเลยเดี๋ยวให้ไต่นะครับ
เหรอ
ผม
เคน
คนไทยไต่
เคนมาห้องพากับพี่ซันแล้วเร็ว
ไทยใต้ ค่อย
โมเมนเลย
อืม ค่อยลาวสุพรรณ
ไปอะ
พรุ่งนี้เช้าครับก่อนที่เราจะไปเที่ยว
มีคนนอนอยู่นะคะ
ในจังหวัดเลยอ่ะ
อ่ะใครอ๋อจุ๊บเป็นคนนอนอยู่
เชียงคานจริงๆเราเราตั้งใจจะไปเที่ยวเชียงคานนะครับ หรือเรามาดึกไปเราก็เลยไม่ได้ไป
เดี๋ยวบ้านเขา
มีเต็นท์อีกไหมอ่ะ
บ้านลุงไหม
ที่เอ่อถนนคนเดินนะครับ
มีเต็นท์อีกไหม
เราก็จะพรุ่งนี้เช้าว่าจะไปสกายวอล์กนะครับ
พอมันจะเอาขึ้นรถมาแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
เป็นเรื่องเป็นราว
ห้วยอะไร
อืมห้วยอะไร
ห้วยอะไร
ห้วยอะไร
ครับ
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวเกือบแล้วเกือบไม่รอดกันแล้วทะเลาะกันบนรถ
ทะเลาะกันบนรถมานะครับ มันถึงไหน
พี่จูปวดหัวเลยอ่ะ อีเค้กมันคุยรู้เรื่องหน่อยได้ไหม ลงอะไรนะลงลงเขาเนี้ยใช่เลยข้ามมาแปดเขา
ไม่พอใจก็กลับไปนอนรีสอร์ทได้นะ
ฮะ จะดม
ฮะ
โอ้เมื่อกี้รีสอร์ทไปวันห้าสิบโลปาก
จะดมอะไร
ห้าสิบโล
ทาง
ฮะ
เคเครีสอร์ทวิ่งบอกว่าเออเดี๋ยวไม่มีที่นอนเผื่อเค้นไง
เท้าใคร
ก็เลย
นอนนี้แหละมันดีครับวันนี้
ถ่ายพี่จูถ่าย
เออ
มาเที่ยว
ไม่อยู่ลิ้นชักชักบนนะชัก
จังหวัดเลยครับ บรรยากาศที่แบบบ้านๆสนุกดีชอบ
เค้นมานี่แล้วเค้นเค้นเค้น
ไหนเนี่ย
มาถึงก็ต้อนรับครับ
เอ้ยเหมือนกันจริงเนอะ
ต้อนรับด้วยปลาหมึกเลย เอ้าเฮ้ยใครบ่นอยากกินปลาหมึกเลยนะพอดีเลยเนี่ย
เอาจริงๆ
นี่มีทะเลนะที่นี่ สุดยอดอาหารเลยครับ
ไม่เจ๊
อันนี้หมูป่า
เจ๊ยกมือขึ้น
บ่แม่น
เดี๋ยวของกัน
อาหารมื้อค่ำครับ แต่พรุ่งนี้เราไปตีผึ้งกัน ถ้าวิ่งเก่งมั้ง วันนี้ไม่วิ่งกันเลยนะร้อนตีน
เอาลังเอาลังไปย่างกิน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ
ฮะ แพ้พึ่งโอ้
คันที่เก่า เช้าของการเดินทางวันที่สามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเลยเงินบอก ผมย่างหมูกินนะครับ ย่างหมูอาหารเช้า ให้ผมย่างให้ เมื่อคืนผมขี่รถผ่านมานะครับ ไม่รู้จะไปพักไหนครับเห็นชาวบ้านเปิดไฟอยู่ผมเลี้ยวเข้ามาเลย <laughs> มาทางความรำคาญนะครับตอนเช้ามาเข้าเลยทำกับข้าวให้กินอีก นี่นี่อะไรเนี่ย นี่แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ อ่าซุปหน่อไม้ครับ กับ ตำซ่า ตำซ่า ตำส้มเขาเรียกอะไรอะส้มตำ ตำส้มตำซ่า ตำบกฮุงนะครับตำบกฮุงเขาบอกตำบกฮุงเรียกไม่ถูก มาเลยต้อง เอิ้นว่าตำบกฮุง <laughs> เมื่อคืนผมเดินทางมาดึกนะครับพอดีอยู่ที่มาที่จังหวัดเลยอำเภออะไรนะ
ปากส้ม
ปากชมนะครับอำเภอปากชม จังหวัด ตำบลเชียงคมเชียงลมเชียงคม จังหวัดเลยนะครับ และมาดึกก็เลยเขาทำกับข้าวไว้รอตอนเช้าเขามาทำให้กินอีกครับ มาสร้างความรำคาญเสียงดังครับเขานอนแล้ว
กัดดิตา ตาเรา ตาละตา ตากินข้าว ตาไปไหน
เป็นไง โอ้อร่อย
กินข้าวยังไปไหน
ตักกับกระป๋อง
อ้าวก่อนเดินทางกลับเรากินข้าวก่อน มีอะไรมั้งนะ
ผัดตัดนางวี จูจีเครื่องในยุง
นี่ซุปจำชื่อไม่ได้ซุปหน่อไม้เรียกอะไรอย่าง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ใส่อะไรปลาดุกเลย
ไม่
ใส่อะไรปลาดุกใส่อะไร
ใส่จานนะใส่ถ้วยอย่างเดียวเลย
ทำไงถึงอร่อยอ่ะ ใส่อะไรถึงอร่อย
ใส่ใจ
ใส่ปาก
ใส่ไหมใส่ปลาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใส่ปลาดุก
จริงอ่ะ
ไม่รู้ ใส่ปลาดุกจริงๆด้วย
อ๋อเป็นเหมือนแบบใส่แบบปนๆนะนะ
อืม
เราต้องกินแบบนี้
อืม
เพราะมันไม่มีปลาร้า
อืม นี้เขาก็ใส่อยู่อะไร
แล้วก็
ใส่น้อยมั้ง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่อะไรแซ่บหลาย
อืมทำหน้าอร่อยให้ดูด้วย ทำหน้าแซ่บให้เบิ้งเลย ครับก่อนเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว เดี๋ยวออกจากบ้านนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว เที่ยวสกายวอล์กนะครับ ที่เชียงคานนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนไปเดี๋ยวเรามารีวิวที่พักกันสักหน่อยครับ <laughs> อีกครับกองผิดทาง นี่ครับที่พักที่เราเที่ยวเอ้ยที่เรานอนกันเมื่อคืน อ่ะเด็กๆเมื่อเมื่อคืนใครพูดเรื่องที่พักที่นู่นนะนะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะที่นอนที่นอนเป็นไง
สบายหนาว
สบายมาก
ที่
ที่นู่นที่นู่นที่นู่นลูก
ที่ไหนนะ
ที่โรงแรมที่เราไปนอนที่ขอนแก่น
อ๋อแข่งโป๊ก
แข่งโป๊กนะครับ เมื่อคืนที่นี่
นอนไม่หลับ
ที่นี่นุ่มกว่าใช่ไหม
นุ่มมากค่ะ
ที่นี่นุ่มกว่า
ที่นี่นุ่มกว่าเยอะ
ที่นี่สบายกว่า
จะไปต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะ
โรงแรมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออโรงแรมตรึดตรึดเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเนี่ยไปนอนให้ให้กี่ดาวเอาให้กี่ดาวที่
หนึ่งดาว
หนึ่งดาว
แค่ทางเข้าก็น่ากลัวแล้ว
แล้วที่นี่ เออที่นี่ให้กี่ดาว
สิบดาว
สิบดาวมันเขามีแค่ห้าลูก
บรรยากาศดีมาก
ที่นี่แต่พอพอพอให้สี่ดาวนะที่นี่เพราะว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอากาศมัน
โอ
มันเย็น
้
<laughs> น้ำมันเย็นมากครับ อากาศเย็น
อุ้ยพึ่ง
เย็นกว่าแอร์ที่เราไปนอนที่โรงแรมเมื่อคืนนี้
เย็นมากค่ะ
มาก
เย็นกว่าแอร์นะครับ
เย็นควันออกปากเลย
ในฝันออกปากเมื่อเมื่อเช้าลืมถ่ายนะตอนที่ควันมันพุ่งนะนะ
อืม
ลืมถ่ายไว้ว่ะ
เพราะมันมีไม้อยู่ใน
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวต่อจากนี้หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป
เดี๋ยว
เออ
สกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆพาเที่ยวนะครับ ผมบางทีอาจจะไม่เข้าไปเพราะอาจจะกลัวความสูงนิดนึง เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวขอบคุณเจ้าของที่พักก่อนนะครับ ลืมรีวิวเรื่องอาหารนะครับเมื่อคืนอาหารอร่อยมากไปเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนครับ ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสมาเที่ยวใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ครับหมู่บ้านที่ผมนอนเมื่อคืนผมไม่ได้เดินออกมานะครับ ตอนเช้าหมอกหนามากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเลาะริมโขงเพื่อที่จะไปเข้าเชียงคานนะครับ แต่ถ้าเจออะไรที่มันสวยๆจะถ่ายให้ดูนะครับ